อัปเดตการขึ้นสู่สวรรค์ของไกอา อย่างที่ฉันเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ พลังงานบนไกอากำลังเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน หนึ่งในนี้ก็คือหัวใจหลักของไกอากำลังได้รับการเติมเต็มพลังงานใหม่ และนี่จะเป็นการสร้างการเร่งความเร็วในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในข้อความนี้ ฉันอยากจะพูดถึงบางส่วนของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในขณะที่เราใกล้เสร็จสิ้นของวงจรนี้ ฉันขอให้คุณมองสิ่งเหล่านี้ด้วยจิตใจที่สดใส และใจที่เปิดกว้าง พลังงานของไกอากำลังเปลี่ยนแปลง เป็นผลให้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นตลอดปี 2022 การเปลี่ยนแปลงนี้ถูกทำนายไว้ในอดีตโบราณของคุณ แต่ไม่เป็นที่รู้จักจากสังคมปัจจุบันของคุณ การเปลี่ยนแปลงพลังงานนี้มีผลต่อทุกด้านของชีวิตคุณ ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับโลกของคุณเอง คุณมีคำถามมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคุณในช่วง2 ปีที่ผ่านมา และทำไมหลายคนถึงรู้สึกสับสน หรือหลงทางไปสักพัก เหตุผลสำหรับเรื่องนี้คือกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ถูกเปิดใช้งานบนจิตสำนึกของไกอา หลังจากนั้น คุณจะต้องผ่านกระบวนการทำความสะอาดที่เข้มข้น ก่อนเข้าสู่ Light Body Process อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากคุณกำลังเข้าใกล้ระดับของสติที่ต่ำกว่า ซึ่งจำเป็นสำหรับกระบวนทัศน์เก่าที่จะถูกสลาย และทำให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการเหล่านี้ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไม คุณถึงถูกทิ้งให้สับสนหรือสับสนมาสักพักหนึ่ง เราบอกคุณว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราแนะนำกระบวนการ Right Body ให้กับคุณ เรายังกล่าวอีกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะไม่มีทางเลือก นอกจากจะปล่อยวางส่วนใหญ่ของสิ่งที่รั้งคุณไว้จากการเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นก็คือกระบวนทัศน์เก่าของคุณ และเริ่มต้นประสบการณ์ชีวิตในลักษณะที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณใช้อย่างสิ้นเชิงถึงตอนนี้ กระบวนการขึ้นสวรรค์เป็นกระบวนการทางธรรมชาติ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดที่คุณเคยมีมา หลายคนจะรู้สึกแตกต่าง เบาลงทั้งร่างกาย และมีพลังอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมของคุณมากขึ้น และยิ่งปรับแต่งกับโลกแห่งจิตวิญญาณ คุณอาจเคยสังเกตว่าคนอื่นรอบตัวคุณไม่ได้เห็นในสิ่งที่คุณทำหรือได้ยินในสิ่งที่คุณได้ยิน คุณเป็นนักไฟและทำงานมานานแล้ว ประสบการณ์ของคุณแตกต่างจากคนอื่นๆ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้พวกเขามีความสำคัญหรือถูกต้องน้อยกว่าคนอื่นๆ กระบวนการขึ้นสวรรค์มีไว้สำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่คนที่กำลังทำงานในไกอา การขึ้นสู่สวรรค์ยังเกิดขึ้นในจังหวะที่เร็วขึ้นมากในตอนนี้ และมันอาจรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังจมปักกับประสบการณ์เหล่านี้ทั้งหมด กระบวนการขึ้นสวรรค์ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นวิวัฒนาการ และณจุดนี้ในประวัติศาสตร์ของคุณ วิวัฒนาการของคุณกำลังเร่งขึ้น นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกสับสน กังวล และหวาดกลัว อาการเหล่านี้อาจรุนแรง แต่มันจะผ่านไปเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง กระบวนการขึ้นสวรรค์จะมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันมากมาย ที่จะเกิดขึ้นในวันและเดือนข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เป็นบวก แม้ว่าพวกเขาจะดูไม่เหมือนเป็นเช่นนั้นในตอนแรก กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่างที่มันควรจะเป็น คุณทุกคนได้รับโอกาสให้สัมผัสกับสิ่งต่างๆในเวลานี้ ที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณ คุณกำลังได้รับโอกาสในการสัมผัสกับอิสรภาพที่แท้จริง และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณกำลังได้รับโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสุขที่ไร้ที่สิ้นสุด และความสุขโดยไม่มีเหตุผลอื่น นอกจากเพราะคุณเลือกมัน ประสบการณ์ใหม่เหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องแปลกปลอมสำหรับคุณในตอนนี้ แต่นั่นก็เข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ ประสบการณ์ใหม่ๆ ต้องใช้เวลาในการกลายเป็นคนคุ้นเคย คุณเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขที่เข้มข้นจนคุณรู้สึกเหมือนหัวใจคุณกำลังจะระเบิดไหม แล้วถ้าความรู้สึกนั้นไม่ได้หายไป แต่กลับแข็งแกร่งขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นแทนล่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติในตอนนี้ หนึ่งในสิ่งที่คนเคยพบมากที่สุด คือความรู้สึกแปลกๆ ระหว่างคิ้วของพวกเขา จุดของดวงตาที่สามของพวกเขา มันอาจจะอธิบายว่าจะเป็นความรู้สึกอบอุ่น เสียวซ่า หรือมันอาจจะรู้สึกเหมือนไฟฟ้ากำลังไหลผ่านร่างกายของคุณ ความรู้สึกเหล่านี้เกิดจากการที่มนุษย์ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของพวกเขา ไกอาและชาวเมืองของเธอกำลังอยู่ในขั้นตอนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งพวกเขากำลังเคลื่อนตัวไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้นของการดำรงอยู่ กระบวนการเสด็จสู่สวรรค์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่จะเร่งต่อไปจนถึงปี 2023 เมื่อคนส่วนใหญ่เสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว สิ่งนี้จะมีความหมายอะไรสำหรับคุณ หากคุณเป็นเหมือนมนุษย์ส่วนใหญ่ คุณจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมมันถึงเกิดขึ้น ความจริงก็คือ มนุษย์ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่โลกใบนี้ไม่ตระหนักว่าสติมีอยู่เกินกว่าเครื่องบินทางกายภาพ ส่วนใหญ่เชื่อแต่ในความเป็นจริงของวัสดุ หรือคิดว่าสติถูกจำกัดอยู่ที่ความคิดและความรู้สึกของตัวเอง การขึ้นสู่สวรรค์คือการตื่นขึ้นจากสติอันจำกัดนี้ เมื่อคุณตระหนักว่าคุณเป็นมากกว่าร่างกาย และเวลานั้นไม่ได้เป็นขบวนแห่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของช่วงเวลาที่เหมือนกัน ที่มันดูเหมือนว่าจะเป็น แล้วคุณได้ดำเนินการขั้นตอนแรกสู่การตื่นขึ้น การขึ้นสู่สวรรค์คือการบรรลุถึงความสำเร็จ เมื่อเราได้สัมผัสกับความจริงทั้งหมดที่นำมาจากตัวตนที่สูงกว่าของเราเอง เราจะได้สัมผัสกับความสุข ความสมบูรณ์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามัคคี แต่ค่อนข้างเป็นการขยายตัวไปยังความแปรปรวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดของสิ่งที่เราแต่ละคนอยู่ในทั้งหมดนี้ แสงแห่งพระเจ้ากำลังกลับสู่โลก เราจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลง การสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ขณะที่เราเตรียมพร้อมสำหรับโลกใหม่ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ อาโลราเร เอกอัครราชทูต สหพันธรัฐกาแล็กติก ลิขสิทธิ์